จะห่อปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะไก่ น่ากินนะ กำลังเดือดแล้ว ยังไม่ใส่วุ้นเส้นเดี๋ยวใส่วุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นนะเห็นไหม พอใส่วุ้นเส้นก็จบ เพราะน้ำจิ้มมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ ใส่ ไก่ใส่ ไก่ อร่อยนะ เดี๋ยวจะกลับมาห่อผัดไว้ก่อน <laughs> จะ ส่วนผัวห่อปอเปี๊ยะ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ดูนะคะ จะห่อ มันเย็นแล้วเลย เห็นไหม <laughs> เห็นไหมโอ้ย ก็รอให้มันเย็นกว่านี้ข้างในมันยังไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ ให้ดู ก็เลยว่า เดี๋ยวจะกลับมาห่อปอเปี๊ยะ50ห่อ อยากกินปอเปี๊ยะวันนั้นซื้อมาแล้วมันแบบว่าก็อร่อยอยู่แต่ว่าอยากกินเยอะกว่านั้นเดี๋ยวมากินโชว์ด้วยนะ โอเค ปล่อยให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวกลับมาห่อเพราะว่าข้างในมันยังร้อนอยู่นิดๆนะคะ
Og spesielt på tyggegummi.
ทำงาน โอ้ย อะไร ครับ เนี่ย ใส่แว่นตาก่อนมองไม่เห็น
Kjøp.
No. โอ้ยจะได้เข้าไปทำข้างในเลยเหรอ อ้าวห่อพอได้กินเลยไม่ได้ห่อสวยนะ ห่อไม่สวยหรอก <laughs> โอเค เอาไม่ขายได้ไหมโอ้ย นั่งไม่ถนัด ก้มลง โน่ แมงวันก็ดันหมายอ้อนละ โอ้ย โอ้ย ว่ามันจะปวดจิต มองไม่เสียงกลง มองไม่เห็นไม่ได้ก็ต้องดู